เมื่อ NJ ทำบ้านตัวเองบึ้ม เงินทั้งหมดที่เก็บไว้เลยหายวับไปกับตา ชิกกี้กับ NJ จะหาเงินมาซ่อมบ้านได้ยังไง ไปรับชมกันได้ใน ChickyNJ ตอนหนทางสู่คนรวย
ก่อนจะไปดูการ์ตูน อย่าลืมเตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อม และพวกเราขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์กดเลย มาแล้วชิคกี้ วันนี้ฉันซื้อเกมใหม่มา
ว้าว ไปไปไปเล่นเกมกัน
มาเร็วมาเร็วย่า เฮ้ยนี่เร็วเร็วเร็ว
ไหนไหนไหน
นายนั่งรอที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปหยิบเกมมา
เดี๋ยวก่อน NJ ฉันบอกเธอหลายรอบแล้วใช่ไหม ว่าแคมป์ไฟในบ้านน่ะมันอันตรายมากเลย
เอ้ยแหมก็จริงอะแต่ฉันชอบแบบนี้นี่นะ
แล้วยิ่งมันอยู่หน้าพรมอีก เธอต้องรีบเปลี่ยนแล้วนะ NJ
ไอ้ได้เอาไว้คราวหลังแล้วกันเข้าใจไหมเอาไปล้างมือก่อนเลย
โถ่เอ้ยเธอเนี่ยนะ โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยชิคกี้ไฟไหม้
โอ้เอ๊ะ อ๋อไฟไหม้บ้าน อ้า Oh no โอ้ โอ้
เอ้ยไปหมดเลยบ้านฉันนะคะ บ้านสุดรักของฉันพังหมดเลยฮะแถมเงินก็ไม่เหลือแล้วด้วยเงินถูกเผาไปหมดเลยค่ะ
โถ NJ
เงินทั้งหมดของฉันฉันเก็บเงินทั้งหมดของฉันไว้ในบ้าน
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้นี่มันแย่มากเลย
หายทำยังไงดีชิคกี้แล้วฉันจะอยู่ยังไงอะแล้วฉันจะหาอะไรซื้อของกินนะ
เราคงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหาเงินมาซ่อมบ้านให้เธอแล้วแหละอ๋อฉันมีไอเดียแล้ว เรามาขายของหาเงินกันเถอะ NJ
อ๋อแจ๋วเลยชิคกี้ไอเดียดี
เจ๋ง แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าเมืองไปธนาคารเพื่อไปกู้เงินก่อนนะ
โอเค ไปกันโอ้ย
ว้า
ว้าวชิคกี้ดูนั่นสิว้าวนี่เหรอที่เรียกว่าเมืองอะใหญ่โตมากเลยหุยตื่นเต้น
ว ใช่แล้ว ใหญ่โตมากๆเลย
ใช่ตื่นเต้นมากเลย
เอาละ พวกเรามาอยู่หน้าธนาคารแล้ว
นี่สินะธนาคาร
ใช่แล้ว เป็นที่ที่เราจะมากู้เงินยังไงล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเจ๋งเลย
แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไป เราต้องทำตัวให้ดูเป็นผู้ใหญ่ให้ดูน่าเชื่อถือนะ
หืม
เขาจะได้ให้เรากู้เงิน
อ๋อสบายมากแม่นึกว่าอะไร
ใช่แล้ว ถ้าเราไม่ดูน่าเชื่อถือน่ะ เขาจะไม่ให้เรากู้เงิน
โอ้ยเข้าใจสบายมากแบบนี้เป็นไง
ว้าว ดีขึ้น เอาละงั้นพวกเราไปกันเลย
ไปกันเลยวิ่
หยุดเลย
เอ้ย
ยังไม่ทันขาดคำเลย
อ๋ออะไรอ่ะ
เธอห้ามซนข้างในเข้าใจไหม
อ๋อยเข้าใจแล้ว สวัสดีค่ะ มาขอกู้เงินค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ไหมคะ
อันนี้คือคุณลุงยามเนี่ย
ฮะ
เราต้องไปกู้กับคนข้างในนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค
โอเค ไปกันเถอะ เอาละถึงแล้ว NJ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้รับใช้หรอครับ
ผมอยากจะขอกู้เงินไปลงทุนสักก้อนนะครับ
เข้าเงินสักก้อนเป็นลงทุนเหรอครับ
โอ้ ใหญ่โตมากเลย
ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลยนะครับ มีอะไรเอามาค้ำประกันไว้หรือเปล่าครับ
ไม่มีเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะเอามาคืนแน่นอนไม่ต้องห่วง
โอ้ยอะไร
พวกเราเหรอครับ นี่คุณหมายถึงเด็กคนที่วิ่งไปวิ่งมาในธนาคารหรือเปล่า
เอ๊ะเด็กที่วิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นเหรอ เอ้า เอ็นเจ เอ็นเจเธอหายไปไหนน่ะเอ็นเจ
โอ้ยนี่ตู้อะไรอ่ะโอ้ยใหญ่โตมาก
เฮ้ยแย่แล้ว
เลย โอ้นี่เหรอตู้เก็บเงินโอ้ยเจ๋งเลย
มีอะไรหรือเปล่าครับพ่อหนุ่ม
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
หน้าตาดูซีดๆนะครับเหมือนไก่ต้มเลย
โอ้ยหัวเหลืองนี่เหมือนกล้วยเลยอ่ะ
เฮ้
นี่จ้า
ย
เฮ้ยตกใจหมดเลย
security เอาพวกคนพวกนี้ออกไปเดี๋ยวนี้
อ๋อ security เหรอ
เฮ้ย อย่านะอย่านะเฮ้ยอย่านะไม่เอาอะชิเก้ไม่อยากถูกจับอะ
โอ้ไม่นะ แย่แล้ว ไม่ต้องกลับเข้ามาอีกนะพวกเธอเด้อ
โอ้ยขี้งกชะมัดเลยอ่ะ
ไปกันเถอะเอ็นเจ
เฮ้ยไปกันเถอะ
โถเอ้
ทำยังไงดีล่ะชิกกี้กู้เงินไม่ได้แล้วอ่ะบ้านของฉันแล้วฉันจะหาเงินที่ไหนอ่ะ
ย นั่นสินะ ไม่มีทางเลือกแล้วเอ็นเจเราคงต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้วแหละ
นายมีวิธีอื่นด้วยเหรอชิกกี้
ฉันจะพาเธอไปที่ที่หนึ่ง
ว้า
มาถึงแล้วเอ็นเจ
นี่เหรอไหนอ่ะเฮ้ยว่างเปล่าไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะชิกกี้
ไม่ใช่ทางนั้นซะหน่อย
เอาทางนี้เหรอ
หลังนี้ต่างหากล่ะ
เฮ้ยไหนอ่ะ
นี่อันนี้
นี่เหรอไหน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 เอ้ยก็ไม่เห็นจะมีอะไรเหมือนเดิมแถมเล็กกว่าเดิมด้วยนายพาฉันมาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย
เธอเดินเข้าไปเถอะหน้า
โอ้ยหมายความว่ายังไงอ่ะไหนก็ไม่เห็นจะมีอะไรอยู่ดีอ่ะ
ตรงพื้น
พื้นเหรอ
ข้างๆตรงนั้น นั่นน่ะ
โอ้ยมีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะชิกกี้
ถูกต้องมันคือห้องลับยังไงล่ะ
ว้าวห้องลับเหรอเจ๋งเกิน
ไปเลยเอ็นเจลุย
โอเคเอ้ยตกใจ
เอาละต่อไปตาฉัน
รีบลงมาแล้วชิกกี้ข้างล่างนี่สุดยอดเลย
ว้าวนี่มันห้องใต้น้ำนี่นะโหมีฉลามเต็มไปหมดเลย น่ากลัวเกินไปแล้ว ว่าแต่เขาจะเลี้ยงฉลามไว้ทำไมเยอะแยะขนาดนี้นะรีบไปดีกว่าน่ากลัวจัง
เอ้ยชิกกี้ฉันไม่กล้าเดินเข้าไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเธออยู่ข้างๆฉันไว้เธอจะปลอดภัย
โอเค โอ้ย ที่นี่มันไม่เห็นเหมือนธนาคารที่เราไปมาเมื่อกี้เลยอ่ะ
มันคือที่กู้เงินนอกระบบนะเอ็นเจ
อ๋อ
จริงๆแล้วนะมันผิดกฎหมายนะถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะมาหรอก
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้วแหละแต่นี่มันสุดวิสัยจริงๆ
เอ้ยโอเคสวัสดีค่ะ ฉันมาขอกู้เงินค่ะ
เฮ้ยกู้เงินอะไรเนี่ยฉันเป็นบอดี้การ์ดนู่นคนนู้นคนใหญ่คนโตน่ะจะกู้เงินกู้กับคุณลุงคนนั้นข้างๆฉันดิไป
เอาผิดคน
เฮ้ยทำไมเขาต้องดูฉันด้วยอะฉันกลัวชิกกี้ฉันไม่กล้าพูดอะ
โอเคเดี๋ยวฉันคุยเอง
โอเค
คุณลุงครับสวัสดีครับ
ว่าไงลายหนุ่ม
คือว่าผมอยากจะขอกู้เงินสักก้อนหนึ่งนะครับ เอาไปลงทุนธุรกิจนะครับ ฮ่าฮ่าได้สิก็แค่เอาเงินไปแล้วเอามาคืนให้ตรงตามกำหนดพร้อมกับดอกเบี้ยแค่นั้น อ๋อโอเคครับได้เลย
ง่ายจังลุงหัวล้านใจดี
นั่นสินะง่ายกว่าที่คิดอีก เฮ้ยช้าก่อนไอ้น้องแต่ถ้าถึงกำหนดแล้วพวกน้องๆไม่เอาเงินมาคืนนะจะต้องเจอแบบคนทางขวา
เฮ้ย
คนทางขวาเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะชิคกี้
ช่วยด้วย
นักกล้าม
โยโยลุงไม่อยากตายโยโย
กล้ามไม่อยากตาย นักกล้ามไม่อยากตาย
โย
ช่วยด้วย
เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ
เราคงต้องรีบเอาเงินมาคืนให้ไวที่สุดนะ NJ ไม่งั้นเราตายแน่เลย
เฮ้ยโอเค
เอานี่เอาไปน้องๆแล้วห้ามไปฟ้องแม่ ขอบคุณมากครับไปเถอะ NJ
เฮ้ย รีบไปกันเถอะชิคกี้ไปเถอะไปเถอะเฮ้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย และนี่คือหน้าร้านที่เราจะขายของกัน NJ
เจ๋งเลย
แต่ว่านะเราจะเอาเงินไปซื้ออะไรมาขายดีล่ะ
อ๋อช่วงนี้ฉันเห็นในทีวีอ่ะพวกเครื่องประดับเกี่ยวกับเพชรนี่คือกำลังขายดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือบลาบลาบลาใช่แล้วขายดีมากเลยนะนายรู้ไหมเนี่ย
อย่างนั้นเหรอ ว้าวงั้นฉันรู้แล้วเราไปซื้อพวกอุปกรณ์เพชรมาขายดีไหมล่ะ
โอ้ยเจ๋งเลย
งั้นไปเลย NJ
ไปกันเลยชิคกี้ไปไป
โอเค
ทาดา
เอาของขึ้นเชลฟ์เรียบร้อย
เจ๋งเลย
ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วหวังว่าเราจะขายออกนะ NJ
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
การลงทุนมีความเสี่ยงว่าแต่เธอเอาเสื้อผ้าที่จะขายมาใส่เล่นเหรอ
เอาแฟชั่นไงแฟชั่นใส่ให้เขาเห็นว่าใส่ยังไงอะกางเกงเอวสูงกำลังมาแรงเลยนะช่วงเนี้ย
โอเค
ว้า
ว้าว
ว
มีลูกค้าแล้ว
สุดยอดเลยอะ
เยอะมากเลย
นั่นสิ เอาละมาเริ่มขายกันเลย
ลุยกันเลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคนแรกวันนี้รับเป็นอะไรดีคะ
อ๋อฉันขอรับเป็นเพชรเม็ดหนึ่งนะ แล้วก็ขอกางเกงแบบที่เธอใส่ด้วยนะ สุดท้ายขอที่ขุดอันเดอร์
โอ้ยได้เลยยินดีรับใช้ชิคกี้เพชร1 เม็ดกางเกงหนึ่งแล้วก็ ที่ขุดอันหนึ่ง
ได้เลยรับทราบเพชรหนึ่งกางเกงหนึ่งแล้วก็ที่ขุดหนึ่ง นี่ครับของที่คุณสั่งเอาไปเลย
โอ้ว้าวได้มาแล้วขอบคุณมากนะคะให้มาอุดหนุนใหม่นะ เฮ้ยได้มาแล้วชิคกี้ก้อนแรกของพวกเรา
ว้าวเงินก้อนแรกเอาแหละพวกเราต้องรีบขายต่อแล้ว
โอเคเอาล่ะคุณลูกค้าท่านต่อไปรับอะไรดีคะ
ฉันขอซื้อดาบน่ะได้ไหม
ดาบเหรอได้เลยแต่ว่าดาบมันแพงมากเลยนะคะแน่ใจเหรอว่าจะซื้อน่ะ ทั้งเมืองเนี่ยมีอยู่2 เล่มเองนะ
เอาแล้วก็เอาไป3 เม็ดด้วย
โอ้ยได้เลยดาบ1เพชร3 เม็ดชิคกี้โอ้ยรวยแล้วเรา
นี่ครับดาบสุดแร1อันแล้วก็เพชร
3 เม็ด
เรียบร้อยครบแล้ว
โอ้ยดูนั่นสิชิกกี้โอ้ยเยอะมากเลย นี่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 
เดี๋ยวนะลูกค้ามาต่อแถวกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยเยอะมากเลยเนาะ
โอ้โห
วันนี้ขายหมดแน่เลยโอเคค่ะรับเป็นเพชร 10 เม็ดเนาะ
เยอะมากแถวยาวไปยันนู่นเลย NJ
เชื่อก่อนสินะชิกกี้กลับมาช่วยฉันต่อแล้ว
โอเคได้เลยลุยกันต่อเถอะ NJ
เอาล่ะมาถึงคนสุดท้ายแล้วเพชร3 เม็ดนะคะแล้วก็อานม้า1 อัน ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
เรียบร้อย
เฮ้ยขายหมดแล้วชิกกี้
หมดสักทีเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้เงินมาเท่าไหร่
โอเค
โหเยอะมากเลย
ว้าว
เรารวยแล้ว
เรารวยมากเลยอ่ะ
เท่านี้เราก็เอาไปใช้หนี้และเอาไปสร้างบ้านใหม่ให้เธอได้เจ๋งเลย
เฮ้ยเจ๋งเลย
สุดยอดเลยรวยแล้ววู้ฮู้
รวยแล้วรวยแล้วจ้า เอาล่ะสนุกกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะส่วนใครที่ดูจบให้พิมพ์คำว่า NJ รวยมาก
ใช่แล้วเช็คชื่อคนดูจบกันหน่อยเอาละจบไปแล้วกับการผจญภัยของวันนี้พวกเราลงคลิปทุกวันตอน 4 โมงเย็นนะทุกคน
แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะไปละบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยทุกคน